จ้ารถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดาเบาะหนัง VIP 3 แถวสภาพสวยๆ กับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง 2.8 รุ่น GL ปี 2020 ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆ ผ่อนค่างวดแค่ 20,000 บาทเท่านั้น กับคันนี้เลยนะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนและไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวยางและเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นปี 2025 สภาพสวยๆ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอใหม่ ด้านในมาพร้อมกับตัวเบาะหนัง VIP 3 แถวสภาพสวยมากบังแดดทุกที่นั่งมาให้ ตัวนี้มีคอนตัวกระจกถังดับเพลิงมาให้ ตัวรถนะคะสภาพสวยๆรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด 2 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะสภาพสวยเดิมด้านหลังมาพร้อมกับตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆคะใครสนใจรถตู้คอมพิวเตอร์พร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้คันนี้มาดูด้านในนะคะมาพร้อมหน้าจอระบบฟังก์ชันระบบทัชสกรีน มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหน้าและเกียร์ธรรมดาพี่ๆคะคันนี้นะคะบอกเลยน้องสวยเดิมมากๆนะคะจัดมาให้ในราคาสุดพิเศษ 999,000 บาทเท่านั้นผ่อนค่างวด 20,000 บาทเท่านั้นกับเจ้าโตโยต้าคอมพิวเตอร์หน้ายาว 2.8 คันนี้สนใจติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 คิดถึงรถมือสองไว้ใจเสไทยรถสวยค่ะ